ชีวิตเราเรียนรู้อยู่สองทางค่ะ คือทางโลกกับทางธรรมนะคะ เป็นเรื่องราวที่เราถูกแยกทางโลกกับทางธรรมเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะ แต่มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราต้องดำรงชีวิตด้วยการรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมให้ผสมผสานสอดคล้องกันค่ะ เพราะมันไม่มีทางใดที่จะทำให้เราไปใช้ชีวิตได้อย่างมีดุลยภาพหรือสมดุลในความสุขของชีวิตที่แท้จริง เราไม่สามารถที่จะละเลยชีวิตนะคะทางใดทางหนึ่งได้ คือคุณจะเอาดีทางโลก คุณปั้นชีวิตคุณไปทางโลก ด้วยการที่นะคะในการนำอัตตาตัวตนและหัวโขนทั้งหมดของคุณ ถึงวาระกายภาพมันไม่สามารถทำงานได้ ยุติที่เรียกว่าตาย คุณก็ไม่มีทางไปแล้วค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณศึกษาเรื่องทางธรรมนะคะทางโลกและทางธรรมเมื่อมันสอดคล้องกัน คุณจะมีความหวังและกำลังใจในการใช้ชีวิตและมีเป้า